มาครับเอาที่เล็กมาฝากกันครับ วิธีการใส่เลขหน้าใน Microsoft Word นะครับ โจทย์ของเราก็คือว่า หน้านี้นะครับ หน้าแนวตั้งกับหน้าแนวนอน แนวตั้งอยากให้อยู่บนขวา แนวนอนอยากให้อยู่ล่างขวานะครับ ซึ่งตอนนี้พอใส่เลขหน้าแล้วมันใส่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อยากจะให้มันอยู่แค่ที่เดียวคือข้างล่าง ข้างบนไม่ต้องนะครับ แล้วก็หน้าแนวตั้ง เฉพาะข้างบนนะครับ ข้างล่างไม่ต้อง เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าจะเป็นการพิมพ์เอาเองอยู่นะครับ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเอาเลขหน้าตัวเดิมมันออกก่อน เอาเลขหน้าออก เอาเลขหน้าออกนะครับ เอาเลขหน้าออก อ่า โอเค วิธีการนะครับ อันดับแรกเลย ใส่เลขหน้าก่อนเลยนะครับ ไปที่ insert นะครับ ภาษาไทยก็แทรกนะครับ แล้วก็ไปที่ page number ใส่เลขหน้านะครับ เลือกที่บนขวาก่อน อันดับแรก นี่คือโจทย์แรกเราใส่เข้าไปก่อน โจทย์แรกนะครับ ทีนี้โจทย์ที่สองคืออยากให้เลขห้ามาอยู่ด้านล่าง ด้านบนไม่ต้องมีนะครับ เราก็คลิกที่ด้านบนเพื่อที่จะไปที่เลขหน้า ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลุมดำนะไฮไลท์ ไฮไลท์ ภาษาอังกฤษเบอร์นะครับ <coughs> อ่า แล้วก็ อ่า กดที่นะฮะ มันจะขึ้นดีไซน์มาด้านบน เครื่องมือด้านบนมันจะขึ้นดีไซน์นะครับ ไปที่ link to นะครับ pivot นะครับ อ่า ถ้าภาษาไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ <laughs> นะครับ เอาเป็นอันนี้ละกันเนาะ ก็ลองลอง ถ้าใครใช้เมนูภาษาไทยก็เมนูดีไซน์นะฮะ แล้วก็ที่มันมี private แล้วก็ next แล้วก็ link to เนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็กดตรง link to นี้ออก ทำไมต้องกดออกเพื่อที่จะไม่ให้เลขหน้ากับเลข เลขหน้าด้าน แผ่นข้างหน้ากับแผ่นต่อมาเนี่ย มันเชื่อมโยงกันนะครับ พอมันไม่เชื่อม พอมันตัดออกจากกันแล้ว เราก็สามารถที่จะลบคลิกไฮไลท์แล้วก็ delete ออกได้นะฮะ โดยที่เลขหน้าด้านบนยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะ เห็นไหมเลขหน้าด้านบนจะยังอยู่เหมือนเดิม คือไม่หาย ถ้าเราไม่เอาลิงก์ออกมันจะหายไปด้วยกันถ้าเราลบ แต่ว่าด้านล่างมันจะหาย ไม่ต้องมาสนใจด้านล่างครับ อ่า หายแล้วนะ แผ่นนี้เราจะใส่ด้านล่างโจทย์เราก่อน โจทย์ที่สองนะครับ เราก็คลิก ดับเบิลคลิก แล้วก็ไปใส่ที่ page number ตรงนี้คือด้านล่างใช่ไหม ด้านล่างปั๊บเห็นไหมครับ ด้านล่างขวาได้ละ คลิกออกนะครับ อ้าวดันมาด้วย บอก อ่า นะครับ ถ้าเกิดว่ามัน คือถ้าข้างบนขึ้นมาด้วยอ่ะเราก็ นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็ไฮไลท์แล้วก็กดลิงก์ออกนะครับแล้วก็ไปลบด้านบนออกตรงนี้ไปลบด้านบนออกแบบนี้นะครับผมโอเคนะ นะครับ อ่าได้เลขมาแล้ว แต่ว่าหน้าถัดมาคือเราต้องการโจทย์ต่อมาคือ เราต้องการแค่หน้านี้หน้าเดียวที่อยู่ด้านขวาล่าง นะ ทีนี้เราก็จะเอาหน้าต่อมามาอยู่ด้านบนก็ทำเหมือนกันครับไปที่เลขหน้า คลิกไฮไลท์ตรงเลขหน้าแล้วก็เอาลิงก์ออก ครับ นะครับพอลิงก์ออกเสร็จเราก็ลบทิ้งไป พอลบออกหน้าต่อๆไปมันก็หายไปด้วยเห็นไหม แต่ว่าหน้าด้านบนยังอยู่เหมือนเดิมนี่แบบนี้ยังอยู่ นะครับแล้วเราก็คลิกด้านบนเพื่อที่จะใส่เลขหน้า ตัวนี้คือบนขวา ครับเลขหกเห็นไหมครับได้แล้ว คลิกออกหกเจ็ดโอเคด้านบนแล้วด้านบนห้าอยู่ด้านขวาล่างอ้าวตัวนี้มาด้วย หน้านี้เราก็ นะตัวนี้มันมาด้วยใช่ไหม มันมาด้วยแล้วก็เราลิงก์ออกแล้วก็ลองลบออกนะครับ อ้าวตัวนี้หายไปด้วย เดี๋ยวลองใส่ใหม่นะครับ กดลิงก์ออกก่อนนะ แล้วก็ไปที่เลขหน้า เพิ่มหก ขึ้นมาไหมไม่ขึ้นละโอเค สี่ห้า หก เจ็ด แปดโอเคครับเนี่ยฮะวิธีการใส่ นะครับ คือถ้ามันขึ้นด้วยกันน่ะเราก็ เราก็ คลิกที่ตัวเลขหน้าแล้วก็ไฮไลท์แล้วก็เอาลิงก์ออกนะครับเพื่อที่จะลบเลขหน้าตัวนั้นออก นะแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แค่นั้นเองนะครับวิธีการใส่เลขหน้าที่แตกต่างกันนะครับมันก็จะแยกลิงก์ออกจากกันมันก็จะไม่เชื่อมโยงกัน นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผม